แต่งวดนี้อุตส่าห์มั่นใจเต็มที่เลยนะ
อืม
แต่มันถือว่ามันก็ไม่ได้หลุดอะแค่มันกลับหัว
มันกลับหัวนิดเดียวก็ถือว่าไม่
อืม
ใช่ค่ะ
ได้หลุดนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนหวยออกก็มีตุ๊กแกแบบกลับหัวเลยนะคะอยู่ข้างต้นมะขามเลย
ลัทธิตามความเชื่อ อืม อืม
แล้วก็งูเขียวออกมาจากต้นมะขามนะคะออกมาหาใบที่เราเขียนไว้เนาะแล้วเราก็เสียบไว้กับต้นมะขาม
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับผมเดินทางมาที่บ้านของน้องเฟิร์นนะครับผมอยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็น ต้นมะขามนะครับท่านผู้ชมครับต้นมะขามใหญ่นะครับต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับผมหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่น้องเฟิร์นนะครับผมมีความเชื่อว่า อาจจะมีปู่เหลิมนะครับผมแล้วก็ครอบครัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่อยู่ตรงต้นมะขามนี้นะครับผมแล้วก็ให้โชคมานานนับ2ปีเข้า3ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถึงจะได้ไม่เยอะแต่ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามคลิปของบ่าวศักดิ์นะครับผมก็จะได้เห็นว่าโค้งสุดท้ายที่ผมมาย้ำตัวเลขความฝันของน้องเฟิร์นนะครับผมก็ จะเป็นตัวเลขที่แบบว่า น้องเฟิร์นฝันว่าพระธุดงค์นะครับผมมาเขียนตัวเลขให้สีแดงนะครับผมก็เขียนเป็น92นะครับท่านผู้ชม92นะครับแล้วก็ นะครับผมเป็นความฝันโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับผมแล้วก็มี FC หลายท่านก็มีโชคมีลาภนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ถูกก็ ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ FC นะครับผมเราก็สู้ๆกันใหม่ทุกอย่างมีผิดพลาดได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามความรู้สึก หรือว่าแนวทางของน้องเฟิร์นนะครับผมหลังหวยออกแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมมีผู้คนถูกกันเยอะไหมหรือว่ามีแนวทางตัวเลขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมสำหรับงวดประจำวันที่1 เมษายน 2567 นะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจบ่าวศักดิ์คักเอาโรดด้วยนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราเดินทางมาถึงกันแล้วนะครับน้องเฟิร์นก็พร้อมแล้วนะครับผมพร้อมด้วยอาจารย์เทนนะครับผมวันนี้ผู้คนก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ดูตรงนี้นะครับผมพี่ๆก็มากันหลายท่านนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องเฟิร์นด้วยกันนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับ FC ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆกันทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับผม
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
นะครับผมน้องเฟิร์น นะครับผมคนฝันแม่น
ครับ
นะครับผมกับต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับผม อ่ะหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะครับผมที่ผ่านมานะครับผมก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม FC หลายท่านก็คงจะมีโชคมีลาภนะครับผม แล้วก็หลายคนก็ยังไม่มีโชคนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเลขของน้องเฟิร์นก็ที่เรามาติดตามนะครับผมครั้งล่าสุดนะครับผมย้ำตัวเลขนะครับผมก็มีเลขตัวหนึ่งแปลกๆเข้ามานะครับผม FC คงจำได้เป็นเลขความฝันนะพี่เนาะความฝัน
ครับในความฝั
ค่ะ
ใน
นของน้องเฟิร์นเนาะ
ครับผมช่วงโค้งสุดท้ายว่าอะไรนะมีเป็นพระธุดงค์เนาะ
ครับ
ค่ะ
พระธุดงค์เขียนตัวเลขให้นะครับผมในความฝันนะครับตัวสีแดงเลยนะครับผม แต่ถ้าใครซื้อแบบ
ครับ
เพราะว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับน้องเฟิร์นให้
ครับ
92
92 เนาะ
92
ค่ะ
ครับ
น้องเฟิร์นให้92นะครับ ใครตัดเล่นเลข9ตัดไปเลข6ก็คงจะถูกกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ได้หลายคนอยู่ค่ะที่ตัดเป็น 26
อืม อืม
6226นี่แหละค่ะ
อืมกลับไปกลับมาเนาะเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเขาก็
จ้ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาหาน้องเฟิร์นกันนะครับที่ต้นมะขาม
ครับผม
ปู่เหลิม
ใช่
ค่ะ
นะครับปู่เหลิมให้โชค
มี FC โทรมาหาไหมหลังจากที่หวยออกแบบ
มีอยู่แต่น้อยหน่อยแต่หลายคนอยู่ค่ะที่โทรมาเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่กลับหัวก็คงจะไม่เข้าเหมือนกัน
อืม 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 ใช่ใช่
ครับ
<laughs> ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็กลับหัวกันเยอะอยู่ค่ะ
ใช่ แต่ก็ถือว่าฝันแม่นนะก็ถือว่าแม่นนะพี่เนาะ
ก็ถือว่าฝันแม่นนะฝัน
ถือว่าแม่นอยู่นะครับ ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ส่วนมากคนเขาจะตีเป็นถ้าฝันเห็น เป็นนิมิตฝันเนี่ยเขาจะเป็นเลข9หรือเป็นเลข6มันจะตัวเดียวกันนะ
จ้ะ
อืม
ครับ น้องเฟิร์นเป็นยังไงงวดนี้มีความฝันอะไรบ้างไหมเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs>
หลังจากหวยออก ครับ
อืมมันได้ฝัน
ค่ะ จ้ะ
ยังบ่ทันได้ค่ะแล้วว่างวดนี้น้องเพิ่นถูกบ่คะ
งวดนี้ก็ถูกค่ะถูกแต่ว่าเราถูกน้อยถูกไม่เยอะเราไปเน้น 92แบบหนักเลยหนักที่สุดแต่6226นี่น้อยนิด
อืม ถูกไหม อ๋อ
ครับ
หนึ่งค่ะจ้ะ
อืม
แล้วก็ได้แค่เลขหน้าเลขหน้า509ใบหนึ่งจ้ะ
อืม
ก็
ก็ได้อยู่ก็ถือว่าได้อยู่
ยังได้ซุงวดอยู่เนาะงวดเมื่อกี้ก็ได้สองเนาะ
แม่นครับ
งวดนี้ก็ได้อีกใบ
จ้ะ
ก็
ถือว่าเข้าตัวรองเนาะไม่เข้าตัวตรง
จ้ะ
อืม
ถ้าได้เข้าตัวตรงก็คงจะได้แก้บนปู่เหลิมกัน
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่งวดนี้คงไม่มีแก้บนอะไรใช่ไหมครับ
วันนี้ไม่ได้แก้บนค่ะแต่ว่าถวายอาหารให้ปกติค่ะตอนเช้าค่ะ
ปกติทุก ทุกเช้าทุกวัน
ค่ะ
ก็ต้องให้อาหารแล้วก็ทั้งขอตัวเลขด้วยเนาะ ขอสีดีนะครับผมกับปู่เหลิมตลอดนะครับผมสำหรับน้องเฟิร์น
<laughs> ค่ะ
นะครับผมก็เซ่นไหว้อาหารทุกเช้านะครับผมเป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมน้องเฟิร์นเชื่อว่านะครับผมปู่เหลิมหรือต้นมะขามเนี่ย
ค่ะ
สักวันต้องได้โชคใหญ่แน่นอนเนาะ
ครับเดี๋ยวสักวันคงจะได้3ตัวเพราะว่าปู่เห
นะครับผม ครับผม
ค่ะ
ลิมแกก็ให้แม่นอยู่นะ
ครับผม
พูดถึงก็ถือว่าให้แม่นเลยแหละ
รอบก่อนก็ให้หัวหมูเนาะก็วันที่1
ใช่
มีนาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลขหัวหมูเลขธูปนะ พวกเข้าจนแต่เราไม่ได้โฟกัสที่เลขหัวหมูเนาะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็มาครั้งนี้ก็เป็นเลขของพระธุดงค์เข้าในความฝันแล้วก็มีปู่เหลิมมาเคาะหน้าต่างข้างหนึ่งด้วยใช่ไหมครับที่ผมเคยสัมภาษณ์น้องเฟิร์น โค้งสุดท้าย
ใช่ค่ะก็โค้งสุดท้ายน่าประมาณ สามหรือเปล่าที่ว่าครั้งแรก
อืม
สองครั้งครั้งอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นสาม
อ๋อ ครับผมเป็นสามครั้ง
ประมาณนี้ค่ะ
เหมือนปู่เหลิมจะมากระซิบบอกยังไงก็ไม่รู้เนาะ ตัวเลขมาแล้วได้เคาะบอกอย่างนี้นะ
แต่ก่อนหวยออกก็มีตุ๊กแก
ตามความเชื่อ อืม
ตุ๊กแกแบบกลับหัวเลยนะคะอยู่ข้างต้นมะขามเลย
อืม
แล้วก็งูเขียวออกมาจากต้นมะขามนะคะออกมาหาใบที่เราเขียนไว้เนาะแล้วเราก็เสียบไว้กับต้นมะขามอยู่ตรงใบนั้นพอดีเลยค่ะ
อืม อ่า
ครับ
งูเขียวนะคะ
อืม
จ้ะ เพราะว่าพากันนั่งตีกันอยู่ตุ๊กแก
อ่า
ตุ๊กแกสองตัว
อ่า
สองมาแน่ๆเลยไม่งั้นก็2992น่าจะมา
แต่มาแบบกลับหัวใช่ไหม
กลับหัวตุ๊กแกก็กลับหัวเหมือนกันกลับหัวแบบปิ้นลงก็พากันพูดอยู่ไม่ 26ก็ 29
ตุ๊กแก โอ้ ตุ๊กแก ก็เลขเก้าก็เลขหกกลับหัวจริงๆด้วยเนาะ
ครับ
จ้ะ
โอ้ก็ถือว่า มาบอกคนมาบอกแล้วว่าเลขอยู่แล้วเด้อเลขอย่างนี้นะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาตามความฝันของน้องเฟิร์นกันอีกน้องเฟิร์นจะฝันทุกวันที่เท่าไหร่ทุกวันอะไรนะฮะ
ประมาณช่วงวันอังคารค่ะ
ทุกวันอังคาร
วันอังคารจะเป็นวันที่เท่าไหร่เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์บอก
จาน
วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์อ้าวพรุ่งนี้ไม่แน่นะน้องเฟิร์นอาจจะฝันได้เนาะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมติดตามไว้นะครับ ให้คุณผู้ชมติดตามไว้นะครับสำหรับความฝันของน้องเฟิร์นไม่แน่อาจจะเป็นวันอังคารวันพรุ่งนี้อาจจะ
ผม
น้องเฟิร์นอาจจะมีความฝันให้
ค่ะ
อืม ก็รอ
เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับให้กับ
ค่ะ
FC ได้ชมกันเดี๋ยวน้องเฟิร์น
เพราะว่า FC เรียกร้องตลอดเลยบอกว่าอย่าลืมต้นมะขามอย่าลืมน้องเฟิร์นนะครับบอกว่า ให้ติดตามบ่อยๆหน่อยบางครั้งความฝันมันอาจจะมี
ครับ มีออกมาแต่ละวันแต่ละวันเนาะ
อ่า ใช่ครับผม
ครับ
ก็ให้กำลังใจกันเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ถูกรางวัลนะครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวเอาใหม่
ครับผมก็ถือว่าน้องเฟิร์นฝันแม่นอยู่นะครับผม
ครับ
คือความเชื่อผมก็บอกว่าแม่นเลยนะครับผมก็สมฉายานะครับผมน้องเฟิร์นคนฝันแม่น
ครับ
นะครับผมแล้วก็บวกกับบารมีของปู่เหลิมด้วยต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับผม
ครับ
ก็เป็นบารมีของคนที่จะให้โชคลาภกับพวกเรานะครับผมด้วยการสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคาะหน้าต่างบ้างเห็นเป็นตุ๊กแกเห็นเป็นงูเขียวบ้าง
ครับ
ครับผมล้วนทุกอย่างล้วนแต่เป็นสิ่งที่แบบสื่อบอกได้เลยนะครับตามความเชื่อเนาะ
เดี๋ยวเราต้องรอความฝันของน้องเฟิร์นที่จะเขียนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เขียนลงกระดาษ
อืม
เขียนลงกระดาษให้ทุกงวดนะครับจะฝันได้
ค่ะ
ครับ
ทุกงวด เดี๋ยวงวดนี้เรามาลุ้นกันแล้วก็เลขพระธุดงค์ด้วยเนาะ
อืม
เลขพระธุดงค์ก็ถือว่าแม่นของน้องเฟิร์นถือว่าแม่นเลยแหละงวดนี้
ค่ะเพราะว่าปกติเฟิร์นไม่ค่อยได้ฝันแบบนี้เลยเพิ่งฝันนี่แหละค่ะครั้งแรกนั่นแหละค่ะที่ฝันเห็นพระธุดงค์ค่ะ
อืม อืม
ครับ
แล้วเขียนตัวหนังสือสีแดงด้วยเนาะให้ตัวใหญ่ๆเลยใส่กระดาษ
อ่า
A4
ภาษาบ้านเฮาว่าตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลย
จ้ะ
แดงจริงคือ
โอ้ขาดอรรถแล้วเขาว่าเนาะครับ
<chuckles>
ผู้บางคนก็ใส่กันอย่างคักเลย
แม่นครับ
92 92แต่
อืม
หลายๆคนที่เขา นึกได้เขาก็บอกว่าเลขเก้าสุดท้ายกลายเป็นเลขหก
แม่น
ค่ะ
มันก็เป็นเลขหกอีหลีเนาะ
ครับ ผมคิดว่า 80% นะครับมันจะกลับหัว
ครับ
80% นั่นแหละครับ
แม่น
ต้องกลับหัวแน่นอนนะครับผม6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ ถ้าน้องเฟิร์นฝันเห็นสีแดงตัวอะไรอย่าลืมบอก FC เด้อ
ค่ะได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยว
เนาะ
คิดว่าพระ
จะรีบบอก FC เลยค่ะ
เรื่องรีบบอก
ภาวนาขอให้ปู่เหลิมแล้วก็พระธุดงค์
มันต้องแปล
มาบอกอีกเนาะ
ครับ
ไปต่อไปสองก็ต้องแปล
ขอให้เป็นพระองค์เดิม
พระองค์เดิมเดี๋ยว
ค่ะ
เก้าหนึ่งหกหกเป็นเก้า
ขอให้
เรารอกันนะครับ
เจ็ด
ครับผม
คุณผู้ชม
เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ด
รอเดี๋ยวน้องเฟิร์นฝันตอนไหนเราจะมาตอนนั้น
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมภาวนาขอให้เป็นพระธุดงค์องค์เดิม
องค์เดิม
นะครับผมครับ ครับผม
เราก็รอความฝันอีกเนาะค่ะอีก2-3 มื้อเด้อค่ะ
ครับผม แล้วต้นไม้นี่ เราตั้งใจจะประดับให้ต้นมะขามไหมครับหรือยังไง
จะประดับให้ท่าน
อ๋อประดับให้ท่านเนาะ
ค่ะ น่าจะมีแบบต้นมงต้นไม้ประดับให้บ้างมันจะได้สดชื่น
อืม นึกว่า
นี่ต้นไม้เริ่มมาปลูกแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ FC เขา
จะเอาดอกไม้มาลงจ้ะ
จัดแจงให้ลงหรือเปล่าอย่างนี้นะอ๋อเราทำเองเนาะ
ก็มี FC แบบบอกอยู่ค่ะว่าให้เอาปลูกต้นไม้ไว้บ้างเงี้ยจะดีประมาณนี้เฟิร์นก็ทำตามด้วยค่ะ
อืม อืม
ทำตาม
ทำให้สวยงามเปรียบเสมือน
ค่ะก็เลยเอามาเป็นต้นเป็นดอกมาเลย
ต้นมะขามก็เหมือนเป็นบ้านของเพิ่นเนาะเป็นบ้าน
<laughs> เอามาลงดินเลยค่ะ
แม่
ค่ะ
ของปู่เหลิมเนาะเราก็ต้องประดับหน้าบ้านอะไรให้อ๋อ ก็สวยนะครับ FC เดี๋ยวผมจะพาไปชมอยู่นะครับผม
ค่ะ
พาไปชมอยู่เนาะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอนะครับพิมพ์ว่าคำว่ารอไว้ก็แล้วกันเนาะ
ครับผม ครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผม FC นะครับผม
พิมพ์กดติดตามไว้เพราะว่าเราจะมาติดตามความฝันของน้องเฟิร์นเรื่อยๆนะครับ
ต่อเนื่องจนกว่าหวยจะออก
จนกว่าหวยจะออกเราจะทำเป็น
ครับผม
คลิป
ครับ
เป็นซีรีส์ไว้เนาะเพราะว่า น้องเฟิร์นก็ ถ้าฝัน ได้เขียนตัวเลขเมื่อไหร่เราจะมาทันทีเนาะ
ครับผม
ครับ อ่ะน้องเฟิร์นฝาก FC ฝากถึง FC ว่า น้องเฟิร์นมีอะไรบ้างที่จะฝาก FC ฝากได้เลย
ค่ะก็ฝากให้ FC ติดตามนะคะ
ครับ
ช่องสุรินทร์ทีวี
ครับ
บ่าวศักดิ์แล้วก็พี่เพชรพารวยนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็ติดตามเฟิร์นไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกเลขที่หนึ่งจะได้เอาไปลุ้นกันค่ะเผื่อเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่กันก่อนค่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ก็เป็น
ใช่ค่ะ
นะครับผมถูกไม่ถูกก็จะว่ากันนะครับ FC ให้กำลังใจกัน1
แนวทาง สำหรับงวดวันที่
1
เมษา
1 เมษายนเนาะ
เมษายนค่ะ
ครับผม
วันที่1เมษายนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะตามให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเลขความฝันของน้องเฟิร์นนะครับ
ครับผม
วันที่1 เมษาเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
จ้ะ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นเนาะสำหรับข้อมูลเดี๋ยวเราค่อยรอความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ
FC นะครับผมวันนี้ก็รบกวนน้องเฟิร์นนานแล้วนะครับผมขอบคุณน้องเฟิร์นครับผม
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับน้องเฟิร์นอ่ะ
ครับ
ค่ะ
พิมพ์รอ
สวัสดีครับผมคุณพี่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์เทนนะครับ
อาจารย์เทน
ครับวันนี้ผมมาหาอาจารย์เทนหลังหวยออกเนาะ
นะครับผม หลังหวยออกนะครับผม
ค่ะ
หลังวันหวยออก
ครับผม
เรามาจะมาเป็นยังไง
สัมภาษณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แบบว่าหลังจากที่หวยออกแล้วนะครับผมก็พลาดเลขของน้องเฟิร์นเนาะ
ความรู้สึกของ อาจารย์เทน
ก็ถือว่าฝันแม่นแต่ก็ เป็นตัวเลขที่กลับหัวกลับหาง
มัน
ครับ
กลับหัวกลับหางแล้วก็
นะครับ
เลข
ครับ
6กลายเป็นเลข9เนาะ
ใช่ครับผม
ใช่อุ้ยวันนั้นที่มี ตอนมาจุดธูป บนบานศาลกล่าวเนาะ
อ่า
ตอนเช้าอ่ะ
ครับ
อืม
16 ดอกแล้วก็กรวดน้ำเปิดพระแม่ธรณี
ครับ
อืม
เดินกลับไปบ้านปั๊บน้องเฟิร์นโทรตามพี่ ตุ๊กแกงูมาเต็มเลย
อ๋อ
ออกมาตุ๊กแกมาสองตัวเนาะแล้วงูตัวงูเขียวตัวยังใหญ่อะ
ครับ
ไปเกาะอยู่ตรงไอ้ตัวเลขที่ใส่ตัวเลข
อืมครับ
กันพากันตีเป็นเลข892
อืม
แล้วอัดกันเต็มที่เลย
อืม <laughs>
กลับหัวเฉย
ครับ
ครับผม
กลับหัวเฉยเลยเนาะเล
ใช่
ขเก้ากลายเป็นเล
6
เป็นเลขหก
ขหกเฉยเลย นะครับ
ตุ๊กแกมันก็ห้อยหัวอยู่2 ตัวเนาะ
ครับ
อืม
เกาะอยู่นั่นเลย
อืม
มาแบบสไตล์กลับหัวมาใช่ไหมครับ
ใช่ส่งยังส่งให้พี่เพชรดูเลย
อืม ใช่ได้เนาะ
เดี๋ยวงวดนี้เป็นยังไงบ้างมีความฝันอะไรบ้างไหมต่องวด กัน
อาจารย์มีการสื่อสารเกี่ยวกับปู่เหลือมอะไรหรือเปล่าครับที่นอกเหนือจากน้องเฟิร์นแล้ว
ก็บางทีเราก็พอเห็นแบบ เดินไปเดินมาเป็นลูกไฟวิ่งไปวิ่งมา
อืม
อืม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆแต่ยังแบบยัง ศีลเรายังไม่ถึงกันนะ
อืม
ก็ยังคุยกันไม่ได้
ครับผม
แต่เห็นอยู่
แต่ก็มีความรู้สึกว่าเราเห็น
ใช่ค่ะ
สิ่งลี้ลับหรือว่าสิ่งที่หลายท่านอาจจะไม่เห็นเหมือนอาจารย์เนาะ
ใช่ ค่ะ
นะครับผม
แต่ม้วนนี้อุตส่าห์มั่นใจเต็มที่เลยนะ
อืม
แต่มันถือว่ามันก็ไม่ได้หลุดอะแค่มันกลับหัว
มันกลับหัวนิดเดียวก็ถือว่าไม่
อืม
ใช่ค่ะ
ได้หลุดนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่า FC เขาซื้อเป็นเขาซื้อกลับหัวเขาก็ถูกกันเยอะอยู่เนาะ
ครับผม
อืม
เพราะมันปกติมันไม่เคยเห็นออกมาอย่างนี้เนาะพวกตุ๊กแกพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
อันนี้คือเขามา
ตุ๊กแกตัวใหญ่บ่
งูใหญ่ตัวซัมนี่เนี่ย
ว่า
อืม
มันมาอยู่กับงูเขียวบ่
มันอยู่คนละที่งูเขียวอยู่ฝั่งนู้นแล้วตุ๊กแกมาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
อืม
ตรงสังกะสี
ปกติเขาบอกว่าถ้าเจองูเขียวจะมีโชคนะครับ งูเขียวเข้าบ้านหรือว่างูเขียวขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะมีโชคกันนะครับผม
อืม
แต่ก็มีแต่มันไม่เยอะเนาะ
อืม แต่ก็มีคนถูกอยู่เนาะ
เดี๋ยว
มีอยู่ค่ะ
<laughs> ครับผมก็
เป็นยังไงมีใครโทรมาบ้างไหมหลังหวยออก
ก็มีโทรมาถามแต่บางคนก็บอกว่าเนาะเขาซื้ออยู่แต่
ครับ
ก็ไม่ได้กลับหัวกันอ่ะมันก็เฉียดเนาะไอ้ 79มาเป็น78แต้มลง
อืม ครับ
อืม
แต้มงวดที่แล้วนี่มันก็
อืมใช่79มาเป็น78มันลงแต้มหนึ่ง
ลงแต้มมัน
ก็ถือว่าไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
ก็ถือว่า ถ้าบางคนเขาซื้อเขาก็สมมติว่าน้องเฟิร์นให้ 79
ก็เหมือนบอกว่าอะไรผู้หญิง
ซื้อขึ้นซื้อลงนะ
ฝันให้ซื้อลงผู้ชายฝันให้ซื้อขึ้น
ครับ
อืม
มัน
อืม
เนี่ยสูตรเขา
ในคลิ ปมันก็พูดอยู่นะว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อเลย
นั่นแหละ
ของน้องเฟิร์น ครับ
งวดนี้เดี๋ยวก็มีกี่วันนี่แหละเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้อยู่เนาะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตามความฝันกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ต่อเนาะ
ใช่
เผื่อเราเอาของงวดนี้ไปไว้ซื้องวดหน้าอีก
อืม
เผื่อเราออกตามหลัง
มันก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าเกี่ยวกับตัวเลขเนาะมันก็ต้องมีหลุดมีเข้ากันบ้างแหละ
ครับผม ครับผม
เผื่อเอางวดนี้เผื่อเอางวดหน้าใช่ไหม
ใช่
ครับผมเดี๋ยวส่งท้ายให้อาจารย์ฝากถึง FC หน่อยเนาะที่ติดตามทั้งน้องเฟิร์นทั้งก็อาจารย์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมขอ ฝาก ถึง FC หน่อยครับผมงวดต่อไป1
ฝากถึง FC
เมษายน
1
1
นะครับผม
เมษายน
เมษายนก็รอติดตาม
ครับ
กันนะเป็น EP เนาะ
ครับ
ครับผม
ตามเป็น EP กันก็แล้วกันว่าจะมาตัวไหนหรือจะฝันวันไหนก็
ครับผม ครับผม ครับรอติดตาม
รอติดตามดูว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง <laughs>
ครับผม ครับผม
อ่ะ
ขอให้ FC ทุกคนเนี่ยสู้ๆกันเนาะ
ครับผมครับ
สู้ๆครับผม
ใช่
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจ FC ด้วย
ให้กำลังกัน นั่นแหละ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
FC ก็ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราจะไปถ่ายทำให้ กับ FC ได้ดูกันตลอดนะครับ
ขนาดอากาศร้อนเนาะ YouTube ยังพวกแอดยังมาตามเลย
ครับผม ยังมา ครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ให้กำลังใจกันเนาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับผม
ใช่
FC นะครับผม
มันก็ต้องมีถูกมีหลุดมีเข้านั่นแหละ
ครับผม
เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเราถูกเสมอไปเจ้ามือก็ถล่มเราตาย
<laughs>
อ่ะก็ขอบคุณอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
เทนหลายๆขอบคุณนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอับคุณ
บขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สู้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 
สู้สู้สู้กัน
สู้สู้สู้กันทุกท่านเลยนะครับ
สู้สู้
FC นะครับผม
ค่ะ
อ่ะเอา
อ๋อ
หน้าบอก
น่าซื้อตามเลขตัวเดิม
ครับ57กับ59ที่หนูตามที่วงกลมไว้นี่เนาะแม่นบ่
ครับ
อ๋อที่วงกลมไว้ นี่57 59เลขที่หน้าตามงวดต่อไป
เป็นเลขตัวเดิม
เป็นเลขตัวเก่าของน้องเฟิร์น
เพราะว่าบนแน่นอนเนาะครับพี่เนาะเพราะว่าเลขสามารถออก
อ๋อมันสิเตะดากบ่อยค่ะ
เร็วได้
มันสิเตะดากเนาะ ต้องตามไว้มันสิเตะดาก
<laughs>
โอเค เลขหน้าติดตามงวดวันที่1
1 เมษายน นะครับผมก็เป็นเลขของน้องเฟิร์น
วันนี้ไม่ตามมัน
ฮะ
วันนี้ไม่ตาม
ตัวนี้ไม่ได้ตามไม่ตาม
ตัวนี้ไม่ให้ตาม
ไม่ให้ตาม
ไม่ให้ตามตัวไหนครับพ่อชี้ดูครับอ๋อ92ไม่ให้ตาม
92บ่ต้องตาม
ให้มาตามที่
57 กับ 59อ๋อให้ตาม57กับ59
57 59 ตามหาใจก็หาเก่าด้วยครับเด้อ FC ทุกท่านนะครับ
ที่วงกลมไว้ อ๋อ ต้องตาม
ต้องตามนะครับผม57 59
57 59
นะครับผม
ไปหยิบไว้ไปหยิบไว้หยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้เปรียบ
ก็ แนวทางนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมเป็นแนวทางเนาะนะครับผมในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็เป็นความคิดของคุณพ่อนะครับผมที่มาเห็นตัวเลขก็บอกว่าเลขหน้าตามนะครับผมงวดที่จะถึงนี้นะครับผม1 เมษายน นะครับ
57กับ59เหล็กหนาสนนะเนี่ย
แต่92ไม่ต้องตามแล้วนะครับพ่อบอกนะครับ
แต่สองไม่ตาม
ไม่ตาม
ตาม
92ไม่
ไม่ตาม
หนึ่ง
ให้ตาม
ให้ตาม57แล้วครับโอ้พ่อชี้เลยนะครับผม
ให้ตาม2 ตัวพอ เคาะมันแห้งมึงห้องนี่ตัวนี้ เคาะมันแห้งมึงเหล็กมันสิออกนี่เอ้ยนั่นเห็นบ่เนี่ยไอ้ตามตัวนี้
โอ้ สิออก 57ว่านี่ ครับให้ตาม57ด้วยครับด้วย FC นะครับผม
7 5 9
แนวทางนะครับผม FC นะครับเป็นตัวเลือกเป็นแนวทางเป็นความคิดนะครับผม
อ๋อ57 59โอ้มันอย่างนี้เองผมคิดออกแล้ว นี่เอา5ไว้ตัวเดียว มาใส่57กับ59
59ครับผม
แค่นี้
ไม่แน่นอนนะครับผมทุกอย่างสามารถออกซ้ำๆกันได้นะครับท่านผู้ชม
นี่ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน
ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมสำหรับฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ1 เมษายน 2567 นะครับ
57 59